ครูตั๊กจะลองอันนี้ฮะจะลองชิมดูนะคะเนี่ย
เห็นไหมดูสีสิ
ดูสีมันนะคะ ครูตั๊กจะชิมให้ดูนะคะว่าน้ำเห็ดมันหวานไหม
นี่ดูสีสิ
มันน่าทานนะคะก็ต้องเก็บไว้ค่ะ น้ำเห็ดหวานมากนะคะเนี่ยน้ำ
เป็นไง
จิ๊บเลย อร่อยมากค่ะ ค่ะในน้ำต้มเห็ดของครูตั๊กนะคะที่เอาไปถนอมอาหารครูตั๊กเหลือไว้ครูตั๊กจะทำน้ำ ไอ้ต้มยำไก่ให้โดโด้นะคะมันหอมมากเลยค่ะ หอมแล้วก็หวานนะคะเนี่ยน้ำต้มเห็ดนะคะ และอีกเมนูหนึ่งนะคะนะคะ ต้มยำอีกเพิ่มนิดนึงค่ะ
ใช้คุ้มค่าเลย แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปคุณจะเอาน้ำเห็ดนี่ไป
ไป
รวน
รวนหมู
หมู
ค่ะไปรวนหมูนะคะ
ไปรวนหมูทำลาบเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปนะจะต้องอร่อยเพราะเนี่ยหอมแล้วก็มีรสชาติของเห็ดอยู่แล้ว
ใส่ต้มยำ
ให้เต็มที่
โอเค
นี่ฮะน้ำที่ต้มเห็ดไว้
เครื่องต้มยำค่ะมีรากผักชีตะไคร้ข่า ค่ะคุณตั๊กก็จะต้มยำให้พี่โดโด้นะคะ น้ำต้มยำเห็ดนะคะ
หอมนะ
หอมมากเลยค่ะแล้วก็หอมแดงนะคะใส่ต้มยำนะคะ หอมแดงนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ติด ไก่คุณตั๊กก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะต้มยำไก่
เนื้ออกเลย ไม่มีมัน
ไม่มีมันนะคะ ได้อร่อยอร่อย ไก่ตั้งแต่ทำไอ้ ไก่อบพริกไทยดำนะคุณตั๊กฟิตไว้นะคะ เมี่ยงกบไอ้พริกไทยดำนะคะ หอมค่ะ
เคี่ยวให้สมุนไพรมันออกหน่อยฮะ
คุณตั๊กก็จะใส่ไก่นะคะ เรียบร้อย ต้มยำไก่นะคะ พริกแดงจินดานะคะ
เอาออกหน่อย
ตักจะใส่เกลือนิดนึงนะคะ หายไปหรอก คุณตั๊กก็จะใส่เห็ดที่คุณตั๊กทำไว้เรียบร้อยเลยนะคะ เห็ดนะคะสุกเรียบร้อยแล้วคุณตั๊กก็จะปิดแก๊สนะคะ ใส่นิดเดียวพอนะคะ ใส่แค่นี้พอพี่โดชอบนะคะ ต้มยำไก่ ใส่อีกนิดนึงก็ได้ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ต้มยำไก่คุณตั๊กก็สุกเรียบร้อยแล้วคุณตั๊กก็จะปรุงนะคะ ปรุงแบบน้ำอุ่นๆนะคะ เพราะมันเดือดน้ำใสมากนะคะ น้ำเห็ดนะคะ แล้วคุณตั๊กก็จะใส่ พริกแดงจินดานะคะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลานะคะ ใส่สัก ช้อนครึ่ง ก็ใส่เกลือแล้ว ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ ที่คุณตั๊กทำ ถนอมอาหารไว้นะคะ ลงไปมันจะอร่อยนะคะ ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีนะคะ ต้มยำครูก็จะอร่อยค่ะ นี่ ต้มยำครูตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต้มยำไก่นะคะด้วยน้ำเห็ดนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กขอชิมดูก่อนว่าอร่อยไหม สุดยอดเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย
ไหนดูเนื้อไก่ดิเนื้อไก่ขาวขาว
เนี่ยนะฮะ
เนื้อไก่เนื้อเห็ด
ต้มยำข้นมากเลยนะคะพี่โดชอบทานต้มยำไก่น้ำใสค่ะเป็น
น้ำใสแต่ว่ารสชาติเข้มข้น
เข้มข้นมากนะพี่โดนะคะเนี่ยเห็ดที่ครูตั๊กทำนะคะสามารถทำต้มยำทำผัดเผ็ดได้ทั้งนั้นน่ะชิมอีกรอบนึงค่ะ อร่อยมาก ให้อาจารย์ชิมซิว่าจะต้องติดใจแน่เลย ครูตั๊กใส่น้ำมะขามเปียกนะน้ำมะนาวยังไม่ใส่นะแต่ว่ามันอร่อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปปรุงในถ้วย
มันจะไปปรุงข้างนอกนะ
เดี๋ยวน้ำมะนาวไปปรุงในถ้วย
ค่ะ เนี่ย นี่นะคะช้อนใหม่นะ
มันเข้มข้นหอมเห็ด
มันเค็ม หอมเห็ด
หอมเห็ดมากเลย
ค่ะ
เห็ดมันสดใหม่
ใช่เห็ดฟาง
แต่ว่าเดี๋ยวตอนลงถ้วยนะมะนาวซีกนึงนะจบ
มะนาวจบเลยค่ะเพราะว่าครูตั๊กก็ทำเนี่ยนะคะ ไข่น้ำมะขามเปียกไว้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมันใกล้จะหมดแล้วค่ะแล้วครูตั๊กก็จะทำใหม่เป็นการถนอมอาหารนะคะ FC ลองไปทำนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะแล้วก็น้ำตาลเคี่ยวครูตั๊กก็หมดเรียบร้อยแล้วก็จะทำนะคะเก็บได้ประมาณ ครูตั๊กใช้ประมาณ2 เดือนค่ะไอ้อันน้ำมะขามนี่ก็คือ2กระปุกนะคะ2อันก็เหลือแค่นี้นะน้ำมะขามนะคะแล้วก็ ไอ้ น้ำตาลเคี่ยวก็อีก2ก็ใช้เป็นเดือน2 เดือน
ซึ่งก็ ทุกอย่างที่พูดเนี่ยมีคลิปแล้วนะเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดู
ทุกอย่าง มีคลิปหมดเลยนะคะ FC ไปทำนะคะเพราะว่าเวลาเราทำอาหารมันจะไม่ได้ลำบากมานั่งเสียเวลามาทำครูตั๊กถึงได้บอกว่าอาหารครูตั๊กเนี่ยมันเป็นอาหารที่ง่ายๆนะคะเพราะครูตั๊กเตรียมเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ต้องเสียเวลามานั่ง
เราแบบเสียเวลาในการทำเครื่องปรุงไว้ก่อนนะคะแล้วก็มาทำมันก็จะง่ายนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กบีบมะนาวก่อนที่จะเอาไปทานนะคะซีกเดียวเนี่ยสุดยอดนะคะต้มยำไก่นะคะ ต่อไป ก่อนที่จะลาบหมูนะคะครูตั๊กก็จะปรุงต้มยำไก่นะก็จะเพิ่มน้ำมะนาวไปนิดนึง นี่แหละเพราะมันเปรี้ยวจากน้ำมะขามแล้วค่ะใส่แค่นี้พอนะคะมันจะหอมมากค่ะ จะใส่ลูกโดดในต้มยำหน่อยพริกกะเหรี่ยงหน่อยค่ะ แล้วครูตั๊กก็จะใส่นี่ค่ะผักชีโรยหน้าหน่อยนะคะ อันนี้น้ำมันร้อนนะคะร้อนเรียบร้อยแล้ว ก็ปิดแก๊สมันร้อนค่ะ จืดเลย อร่อยมากค่ะ เห็ดด้วยนะคะน่าทานมากมากเลยต้มยำไก่
น้ำของเห็ดมันหอม
หอมมากนะคะ
เหมาะกับการทำน้ำใสนะฮะต้มยำน้ำใสอย่างนี้
น้ำใสค่ะ หอมแดง โอเคค่ะ
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่บอกเสียดายน้ำเห็ดไม่ต้องเสียดายนะนี่คุ้มค่าซื้อมาคุ้มค่า
ต้มยำ ครูตั๊กค่ะคุ้มค่า โอเคค่ะ
ไปยกไปเลย โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ต้มยำนะคะต้มยำไก่น้ำใสนะคะเอาน้ำต้มเห็ดมาต้มนะคะ
ต้มยำไก่น้ำใสน้ำซุปเห็ดนี่
น้ำซุปเห็ดนะคะ
เห็ดฟางเห็ดฟางเห็ดฟาง
นี่มัน มีประโยชน์มากมาทานด้วยกันนะคะ
นี่ครับซุปไก่คุณตั๊กตักให้พี่โดโด้เลย
ต้มยำค่ะต้มยำค่ะ
ต้มยำไก่ต้มยำไก่
ต้มยำไก่นะคะ
น้ำซุปเห็ด ต้มยำไก่น้ำซุปเห็ด
ต้มยำไก่น้ำใสค่ะพี่โดโดชอบมากเห็ดฟงเห็ดฟางนะคะ เป็นอาหารที่พี่โดโดชอบ
วันนี้เราไม่กินข้าวสวยกันฮะกินข้าวเหนียวกัน แล้วก็บนโต๊ะก็มีลาบด้วยนี่ลาบ นี่ครับ
อร่อยนะพี่โดโดนะครับ
การถนอมเห็ดของครูตั๊กก็ไม่เสียหลายนะฮะ ไม่ต้องเสียดายว่าต้มแล้วน้ำเห็ดเสียหายไปเราเอามาทำ
พี่โดค่ะ
เป็น น้ำซุปที่ทำต้มยำเอาโดชิมสิ
น้ำซุปค่ะ
ชิมต้มยำสิ
ทำต้มยำโอเค
กับข้าวเหนียวมีลาบด้วย
เลยลูก
ไหนชิมน้ำซุปต้มยำสิพี่โด
กินเลยลูก
ไก่ <laughs> ครูตั๊กรู้ใจพี่โดทำไก่ชิ้นใหญ่ๆเลยฮะ
ค่อยๆกินลูกค่อยๆเอาเบาๆ บอก FC มาทานด้วยกัน